สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการเล่นเกมบน iPhone วันนี้มีข่าวดีตามมาติดๆเลยครับ เพราะตอนนี้เราสามารถเล่นเกมของ Playstation หรือ PS1 บน iPhone ได้ฟรีแล้วครับ หลังจากที่รอคอยกันมานานแสนนาน โดยก่อนหน้านี้ Apple ยอมให้มีแอปจำลองเครื่องเล่นเกม หรือ Emulator ที่เรียกกันสั้นๆว่า Emu ใน App Store แล้วครับทำให้เราสามารถเล่นเกมเก่าเกมเรโทรต่างๆของ Nintendo ผ่านแอป Delta Emulator ซึ่งผมได้แนะนำวิธีเล่นไปในคลิปก่อนหน้านี้ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูคลิปวิธีการใช้งานได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ ข่าวดีล่าสุดคือตอนนี้เราสามารถเล่นเกมของ Playstation บน iPhone ได้แล้วครับ เล่นได้ฟรี สามารถแตะควบคุมเกมผ่านปุ่มบนหน้าจอ และยังรองรับ controller ต่างๆอีกด้วย ให้เราใช้จอเล่นเกมได้ สามารถเซฟเกมที่ตำแหน่งใดๆก็ได้ หรือ Save State นั่นเองครับ สามารถ sync เกมข้ามเครื่องผ่านบัญชีได้ เช่นเล่นเกมบน iPhone แล้วไปโหลดเซฟเกมบน iPhone อีกเครื่องเพื่อเล่นต่อได้ เร่งความเร็วได้ สามารถเปลี่ยน skin ได้ ที่สำคัญตัวแอปแจกฟรี ไม่มีการสมัครรับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร แต่มีโฆษณาแสดงขึ้นมาบ้าง เราไปโหลดกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store ค้นหาแอปชื่อ Gamma Emulator แล้วดาวน์โหลดกันได้ฟรีเลยครับ ผมแปะลิงก์ดาวน์โหลดในคำอธิบายใต้คลิปนี้ หลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆเปิดแอปขึ้นมา ในการเปิดใช้งานครั้งแรก หน้าจอจะดูเรียบง่าย บนหน้าจอจะแสดงข้อความว่า Let's add some games ซึ่งเราสามารถเพิ่มเกมได้ง่ายๆ ด้วยการแตะปุ่มบวกด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เราสามารถเลือกได้ว่าจะโหลดไฟล์เกมของเราจากที่ไหนครับ ระหว่าง sync ผ่าน Finder และ iTunes หรือเพิ่มไฟล์จาก iPhone ของเรา ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือก Files on Device เพื่อเลือกไฟล์จากเครื่อง iPhone ของผมนะครับ เพราะเก็บ ROM ของเกมเอาไว้ในแอปไฟล์นั่นเองครับ เมื่อแตะเลือกหน้าจอของแอปไฟล์จะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกตำแหน่งของโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ ROM ที่ดาวน์โหลดมา โดยสำหรับไฟล์ ROM ของเกม เพื่อนๆต้องใช้ Google ไปค้นหาเว็บไซต์เพื่อโหลดกันเองนะครับ ผมไม่สามารถแนะนำได้ เพราะตัวไฟล์ ROM ของเกมมีลิขสิทธิ์นั่นเองครับ ในหน้าจอนี้ให้เปิดไปยังโฟลเดอร์เกมที่ต้องการ จากนั้นแตะเลือกไฟล์ในนามสกุล .bin แล้วแตะเปิด เกมนั้นๆจะแสดงขึ้นมาทันที ในกรณีที่รูปปกเกมไม่แสดงขึ้นมาไม่ต้องตกใจครับ เราสามารถเพิ่มได้ง่ายๆ ด้วยการแตะบน ROM เกมค้างไว้ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะ Change Artwork จากนั้นเราสามารถเลือกภาพที่เรา Copy มาเก็บไว้ในคลิปบอร์ด จากรูปในเครื่องของเรา จากฐานข้อมูลของเกม หรือจากไฟล์รูปที่มีก็ได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกจากฐานข้อมูลของเกมนะครับ ถ้าภาพปกไม่แสดงขึ้นมา เราสามารถพิมพ์ค้นหาได้ครับ ในตัวอย่างนี้คือ Tekken 3 จากนั้นแตะเลือกรูป เพียงเท่านี้รูปปกก็จะแสดงขึ้นมาให้เราเลือกได้ง่าย ๆ แล้วครับ เมื่อได้รูปปกแล้ววิธีการเล่นก็ง่ายมาก แค่แตะบนไฟล์รอมของเกม โฆษณาของแอปจะแสดงขึ้นมา ให้รอจนโฆษณาแสดงครบตามเวลาที่กำหนด หน้าจอของเกมพร้อมปุ่มควบคุมจะแสดงขึ้นมาทันที ให้เราเล่นเกมของ Play 1 บน iPhone ได้แล้วครับ ที่สำคัญเวลาที่เรากดปุ่มทิศทางและปุ่มต่างๆ เครื่องจะสั่นเบาๆ ตอบสนองการกดทำให้รู้สึกว่าเหมือนกดปุ่มจริงๆ อีกด้วยครับ ตัวแอป Gamma ออกแบบมาได้ดีเลยครับ มีการอัปเดตเพื่อแก้ไขบั๊กอย่างต่อเนื่อง การเล่นเกมต่างๆ ก็ทำได้อย่างลื่นไหล เพื่อนๆจะเห็นว่าเกมแอคชั่นอย่าง Tekken 3 ที่มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง มีการต่อสู้ มีการออกท่าทางอยู่ตลอดเวลา สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างลื่นๆเลยครับ ทำให้การเล่นสนุกมาก ไม่มีแหลก ไม่มีกระตุกเลยครับ พูดได้ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยมากครับ ที่สำคัญแจกให้ใช้งานฟรี เล่นง่าย ควบคุมง่าย เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับ เมื่อหมุนจอในแนวนอน หน้าจอของเกมจะใหญ่ขึ้น พร้อมปุ่มก็จะย้ายมาทางด้านข้าง เพื่อให้เรากดควบคุมการเล่นเกมได้ด้วย เมื่อหมุนหน้าจอกลับมาแนวตั้ง รูปก็จะแสดงแนวตั้งเหมือนเดิมครับ ถ้าต้องการกลับสู่หน้าจอหลักของแอป ให้กดปุ่มเมนู ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะ Main Menu ได้เลยครับ ที่สำคัญสำหรับในหน้าจอนี้ยังมีคำสั่งสำคัญที่น่าใช้อีกด้วย นั่นคือ Save State ให้เราเซฟตำแหน่งใดๆในเกมได้ทันที ด้วยการแตะปุ่มเมนู เมนูจะแสดงขึ้นมาให้แตะ Save State แล้วแตะปุ่มบวก เพื่อเซฟตำแหน่งปัจจุบันได้ทันทีครับ โดยรายการเซฟจะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอให้ทราบเลยครับ เมื่อต้องการโหลดเกมให้แตะเปิดเมนู แล้วเลือกคำสั่ง Load State แล้วเลือกเซฟที่ต้องการได้เลย ถ้าต้องการให้เกมเร็วขึ้น ก็สามารถเปิดเมนูแล้วเลือก Fast Forward การเล่นเกมก็จะเร็วขึ้นเหมือนเวลาเราเร่งความเร็วนั่นเองครับ โดยทั้งเสียงและภาพจะเคลื่อนไหวเร็วขึ้นหมดเลยนะครับ ตัวเกมยังรองรับการต่อเกมแพดหรือจอย เพื่อให้ควบคุมการเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น ดีขึ้น สะดวกขึ้น สำหรับวิธีการเชื่อมต่อ Joy-Con ของ Nintendo Switch กับ iPhone เพื่อนๆสามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ จากการทดสอบตัวแอปยังมีบั๊กอยู่บ้าง แต่โดยรวมก็เล่นได้ดีไม่มีปัญหา เพื่อนๆที่สนใจเล่นเกม Play 1 บน iPhone ไปโหลดแอป Gamma Emulator มาเล่นกันได้ฟรีเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ